สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้คอลัมน์ แนะนำแนวทางในการต่อสู้คดี นำเสนอแนวทางในการต่อสู้คดี ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ คดีเรื่องนี้ โจทก์ฟ้องว่าจำเลยขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ส่วนจำเลยได้ต่อสู้ว่า ตนเองนั้น ขับรถมาในช่องทางปกติของตนอยู่แล้ว จู่ๆผู้ตายก็ขับรถข้ามเลนเข้ามาในช่องทางเดินรถของจำเลย จำเลยเบรกไม่ทันจึงชนเข้ากับรถของผู้ตายจนเป็นเหตุให้ผู้ตายนั้นถึงแก่ความตาย ตนเองไม่ได้ประมาท ขอให้ศาลยกฟ้องและปล่อยตัว ตนเองพ้นข้อกล่าวหาไป สำหรับเรื่องนี้นะครับ คดีมีประเด็นสำคัญ อยู่ประเด็นเดียวก็คือ จำเลยได้กระทำความผิดโดยการขับรถประมาทจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายหรือไม่ นะครับ สำหรับแนวทางการต่อสู้คดีในคดีนี้นะครับ จำเลยสมควรที่จะอ้างตนเองเป็นพยาน พร้อมกับ อ้างเอกสารรูปถ่าย ของรถตนเองซึ่งปรากฏร่องรอยการถูกชนจากรถ ของ ผู้เสียหายนะครับ ทั้งนี้ จำเลยต้องนำสืบนะครับใน ประเด็นดังต่อไปนี้ ก็คือ หนึ่ง ตนเอง ได้ขับรถมาในทางเอกซึ่งเป็นทางปกติของตนเองอยู่แล้ว นะครับ สอง ตนเอง ขับรถมาโดยใช้ความเร็วไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งเป็นความเร็วที่กฎหมายได้กำหนดเอาไว้ นะครับ สาม จำเลยเมื่อขับรถมาถึงบริเวณที่เกิดเหตุแล้ว ได้ชะลอความเร็วพร้อมกับบีบแตร เตือนผู้เสียหายเพื่อไม่ให้ผู้เสียหายขับรถข้ามเลนเข้ามานะครับ จากนั้น จำเลยนะครับต้องนำสืบต่อไปว่าตนหลังจากนั้นตนเองได้หัก พวงมาลัยรถยนต์ของตนเองออกไปทางขวาเพื่อที่จะหลบรถ ของผู้เสียหายที่ซึ่งกำลังขับข้ามเลนมานะครับ แต่ หลังจากที่ผู้เสียหายได้ยินเสียงแตรรถยนต์ของจำเลยและผู้เสียหายตกใจจึงเร่งเครื่องยนต์เข้ามา ทำให้จำเลยเบรกรถไม่ทันนะครับ รถของจำเลยจึง ไถลไปชน กับรถของผู้เสียหาย อีกทีหนึ่งนะครับ และในข้อสุดท้ายนะครับจำเลยต้องนำสืบให้ศาลเห็นให้ได้ว่า รถของจำเลยนั้นได้เปิดไฟหน้า ในระหว่าง ระยะเวลาในช่วงเวลาที่เกิดเหตุนะครับ หากจำเลยนำสืบ ทั้งสี่ประการอย่างที่ผม กล่าวมาตอนต้นนี้ได้นะครับศาลท่านก็คงจะต้องยกฟ้องนะครับ สำหรับวันนี้คอลัมน์ แนะนำแนวทางในการต่อสู้คดีหมดเวลาแล้ว แล้วพบกันใหม่ ในคดีหน้า สวัสดีครับ